คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้ ก็ สวัสดีมาด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมล่องโต CH นะใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยเพื่อน ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กดไลค์ที่กด subscribe นะ ก็วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะโบนัสไทม์ก็คือปุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยนะเพื่อนๆใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลย วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา วันนี้ก็อยู่ในเกม ถูกแล้วไอ้เหี้ย วันนี้ก็อยู่เกมมาจองเว2นะเพื่อนเอาทุนมา200 บาท เดี๋ยวผมจะเริ่ม ที่ bet เท่าไหร่ดีเพื่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเริ่มที่ bet 4ก่อน bet 4เพื่อน30หมุนแบบไม่ต้องเปิดเทอร์โบแบบไม่ต้องเปิดเทอร์โบเลยเพื่อน แล้วมาแล้วยังไงต่อโอ้โห bet 4เลยเรื่อยๆไหลเรื่อยๆเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงอะ เป็นไงอะเพื่อนๆเป็นไงอะน้องๆก็ได้เรื่องอยู่นะ เฮียแต่เงียบแล้วตอนนี้เงียบแล้วไอ้เฮีย เงียบแล้วน้องๆคือแบบอะไรครับ โอ้ เฮ้ย นะโม นะโม อ่ะ เพียงมาดิเป็นไงเป็นไงน้องๆ อาบักแอปเปิ้ล บักส้มบักส้มบักแอปเปิ้ลไอ้บักแอปเปิ้ลไอ้บักส้ม โอ้และดอกนี้13 บาทมาต่อดิสวยงาม110 บาทอุ้ยมายังไงโอ้โหไหลเรื่อยๆดอกนี้หมาช่องแรก ดอกนี้เป็นไงอ่ะ151 บาทและกำไรมา300กว่าบาทแล้ว เฮียเป็นไงเพื่อนได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะ เป็นอะไรที่มันพิเศษจริง เลยใช่ไหม ตอนนั้นนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ หยอกเล่นเพื่อน โอ้โหก็ อยากให้ผู้ชม กดไลค์กด subscribe เยอะๆทำไงผม อยากดังเหมือนคนอื่นเอ้ยและดอกนี้ เข้าลึก และยังมีลุ้นน้องๆและยัง ไอ้เหี้ย คืออะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้ววาย3ตัวตอนนี้แหละปังๆไปเลย32 บาท โอ้โหและ216 บาทเพื่อน เชี่ย bet สี่ bet สี่นะนี่ โอ้ อา โอ้เย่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 เลยเฮีย ดอกนี้ได้มา252 บาทเพื่อนเอ้ย โอ้โหเป็นไงอะน้องๆเป็นไงยึ ไปเปล่า บาทแอปเปิ้ลเลยโอ้ my god แล้วดอกนี้ก็มาแล้วจ้ะสวยงาม4 บาทมาแล้วยังไงต่อสวยงาม20 บาทต่อและยังไงและยังไงต่อเป็น13 บาท18 บาทโอ้โห my god โอ้โหแล้วดอกนี้112 บาทกูเห็นกระดานกูก็รู้เลยว่าแม่งมาสวย โอ้โห ประปะปะประปะปึ่งตึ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 งเฮ้เฮ้เฮ้โยโยเยเยและ158 บาทเพื่อนดอกนี้ โอ้โหได้เรื่องอยู่ โอ้โหและกำไรมา600จะ700แล้วเพื่อน เป็นไงไอ้บักแอปเปิลเอาบักส้มเอาบักแอปเปิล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 อะไรฮะฮะโหเย่โอ้เย่โอ้เย่ หมดแล้ว หมดแล้วพลังกูเนี่ยหมดแล้วไอ้เหี้ย เต้นจนเหนื่อยนะ มา bet 6ดีกว่าเพื่อน bet 6แล้ว50หมุนไป50หมุนแบบเปิดเทอร์โบไปน้องๆอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นเลยน้องๆไอ้เหี้ย แล้วผมกูยาวกูต้องตัดผมไหม ผมแบบปิดหน้าได้แล้วเพื่อนดูดิ เห็นปะ เดี๋ยวกูปิดหน้าให้เลยอ่ะ เห็นไหมผมยาวมากเหี้ยโอ้ยและดอกนี้ยังไงฟรีเข้าฟรีโอ้ฟรีไม่เข้าเป็นโอ้โหเพื่อน โอ้ กูอยากแหกปากเลยเดี๋ยวแม่ด่า เดี๋ยวแม่ด่า ไอ้เหี้ย สวยงามเลยยังไงและยังไงต่อยังไงต่อน้อง โอ้โหเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยแล้วดอกนี้ยังไงปังปังปะละบังกะตึง มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องโอ้โหมาดิน้องขออีกขอหูฟรีสปินไม่เข้าเลยอ่ะโอ้มันแล้วก็เก๋มันแล้วก็เก๋มันแล้วก็เก๋โอ้มันแล้วก็เก๋มันแล้วก็เก๋มันแล้วก็เก๋โอ้มันแล้วก็เก๋มันแล้วก็เก๋มันแล้วก็เก๋โอ้มันแล้วก็เก๋เฮียโอ้โหไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยฟรีสปินไม่เข้าเลยเพื่อนกูลุ้นมาต้องนานเนี่ยฮัลโหล ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูต้องทำยังไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว กูเปิดสูตรดูแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะเพื่อน กูเปิดสูตรดูแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะเพื่อนขอเงียบแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะอย่าว่าผมนะหรืออย่ารำคาญนะเพื่อน ไอ้เหี้ย มาหน่อย มา กูได้แล้ว กูดูแล้ว กูรู้แล้วยังไงดอกนี้แหละ54 บาทแล้วยังไงต่อ มาดิ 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 ก่อนกูจะเปิดสูตร ก่อนกูจะเปิดสูตรเป็นไง เป็นไง เป็นไงน้องๆ เป็นไง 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 combo โหดจัดดอกนี้ combo โหดจัดดอกนี้ได้มา154 บาท โอ้โห มา ต้อง bet 8นะเมื่อ bet 8เสร็จแล้วก็ เทอร์โบ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกม ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆยังมีเวลาแตกของแต่ละเกมยังไม่พอก็มีเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มก็ ส่งเกมแตกเข้ามากันเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยนะเพื่อน ก็คอยเข้ามาดูกันได้ และดอกนี้ยังไงมีลุ้นนะ อุ้ยแล้วมันเข้าจริงๆเพื่อนได้ผล ได้ผลโอ้มันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยโอ้แล้วก็เกยแล้วก็เกยแล้วก็เกยเป็นไง เป็นไงเพื่อนเพื่อน ไอ้เหี้ยโอ้โห bet 8แต่ไม่สั่นอะแต่ตอนนี้แต่สั่นแล้วเพื่อน และไงต่อไหลเรื่อยๆดีน้อง28 บาทแล้ววาย2ตัวโอ้โห วายใช้ไม่ได้นะ โอ้เปรี้ยวปิดเลยเปรี้ยวปิดเลย โอ้ยแล้วดอกนี้163 บาทเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโอ้โห224 บาท โอ้ได้เรื่องอยู่นะ แต่ไงก็ได้เรื่องอยู่นะเพื่อน เป็นไงอ่ะโอ้แล้ว5ขีดมาต่อสวยงามยังไงล่ะน้อง โอ้โห แล้วเหลืออีก5หมุนจะถึง500หรือเปล่าจะแจกถึง500หรือเปล่า จะแจกถึง500หรือเปล่าอะไรไง ยังไง ยังไงฮึบฮึบเฮ้เย่เฮ้ไอโยโยโยเนาะ เนาะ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 เฮีย และแจกไม่ถึง500สัตว์ไม่น่าเอามาเล่นเลย ไม่น่าเอามาเล่นเลยมัน ได้มา300 บาทเอง โอ้โห ไม่เป็นไรกูขึ้น bet เองก็ได้ กูขึ้น bet เองก็ได้มา bet 10ไปเลยอันนี้ไม่ใช่สูตรนะเป็นผมคิดเองนะเพื่อน อ่ะ ขอสัก10หมุนเอ้ย เปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละขอสักเท่าไหร่ดี30หมุนไปเพื่อน30หมุนไป ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำ18 ร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะและดอกนี้ได้มา235 บาท โอ้โห my god เอ้ยเอ้ยเอาไอ้ส้มเอาไอ้แอปเปิ้ลเอาไอ้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล โอ้โห300เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้แบบแอปเปิ้ลไอ้แบบแอปเปิ้ลไอ้แบบแอปเปิ้ล ไอ้แบบส้ม บักแอปเปิ้ลอ่ะฮะ และกำไรตอนนี้มา 1,200 กว่าบาทแล้วนะเพื่อนเอาทุนมาแค่200 บาทเองเพื่อนเป็นไงอ่ะและโอ้ยนิดเดียวจะเข้า คืออะไร ไม่เข้าให้หน่อยหรอ และดอกนี้ไอแดงลูกพ่อมาดิ5กลมช่องแรกเอ้ย5ขีดเดียวโห5กลมก็ได้นะเมื่อกี้มีตัวต่ออยู่ โอ้โห และ bet 10กูเงียบ <coughs> และ bet 10กูเงียบก่อนเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลไม่เป็นฮัลโหลไม่เป็น อ๋อหอยอหอยอ แหมเพื่อนหยอกเล่นนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ก็ลองขอนเข้ามาเดี๋ยวผมจะเล่นตามให้ดูนะเพื่อนๆก็ตามนั้นอ่ะเพื่อนจุ๊บๆรักเหมือนเดิม ใครที่เข้าอุ้ยแล้วดอกนี้360 บาทเพื่อนโอ้โห ก็เพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะ นะครับ จุ๊บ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  แชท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 แล้วดอกนี้ได้มา496 บาทเพื่อน เป็นไงอ่ะก็ 1,700 กว่าบาทนะกำไรมาตอนนี้ 1,700 กว่าบาทนะ สวยงาม เป็นอะไรที่มันพิเศษจริงๆเลยใช่ไหมน้องๆ เธอมันทำให้ฉันรักเธอก่อน โอ้จมูกตันอีกแล้วเพื่อนเบื่อมากแล้วดอกนี้2กลมมาไอ้2ขีดดิโอ้แล้ววาย2ตัวสวยงาม51 บาทแล้วดอกนี้5ขีดมาหรือเปล่า5ขีด5ขีดแถวแรกโอ้โหแล้ว5ขีดอุ้ย132โอ้5ขีดแถวแรกไม่มานิดเดียวจะมาแล้วว่ะ โอ้ยแล้วดอกนี้ได้มา256 บาทเพื่อน มาขอแบบจัดหนักสัก bet สัก bet 20ไปเพื่อน อ่ะ 10หมุน เปิดเทอร์โบไป เปิดเทอร์โบ10หมุนไปเพื่อน ดูกันดูดิวัดใจไปเลยวัดใจไปเลย bet 20วัดใจไปเลยนะวัดใจไปเลยมาดิมาดิน้องมาหน่อย คุณจะเลิกแล้ว ได้มา1,800เอง1,800อุ้ยแล้วดอกนี้โอ้ย4ตัวสวยงาม ฟู โอ้ my god โอ้ ไอ้เหี้ย จริงๆของจริงเพื่อนๆดอกสุดท้ายเหี้ย โอ้กำทุน200 บาท โอ้โหใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนลองทักไปถามเขาดูนะแล้วดอกนี้ได้มา 2,363 บาท โอ้ย และดอกท้ายยังไงมาต่อเรื่อยๆลูกมาต่อ กำไรมา 4,288 บาทตอนนี้เอาทุนมาแค่200 บาทเพื่อน ก็ผมว่าได้กำไรพอสมควรแล้วแหละก็ขอตัวไปถอนก่อนละกัน ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนจะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยนะใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนๆโอ้โหเลยดอง ชอบจริงๆก็ ไปก่อนแล้วกันเพื่อน bye bye จะจุ๊บๆรักเหมือนเดิมแล้วไอ้บอกแอปเปิ้ลเอาบอกส้มเอาบอกแอปเปิ้ลโอ้โห